จะมาทำขนมญี่ปุ่นให้ดูนะคะ เป็นเซตเบนโตะค่ะ ก็ได้มานะคะจากเดอะมอลล์นะ นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ ก่อนแรกก็ต้องแกะตรงนี้นะคะ มันจะมีรอยปะให้แกะ ค่อยๆแกะนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้ว แกะออกมาก็จะมีซองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีถ้วยเบนโตะมาให้ เดี๋ยวเราจะทำนะคะ ค่ะ พอแกะออกมาแล้วอุปกรณ์ที่จะมีนะคะ ในการทำก็จะมีเป็นกรรไกรค่ะ จาน แล้วก็มีน้ำนะคะ น้ำในอุณหภูมิห้องค่ะ ก่อนแรกเรามาตัดกันก่อนเลยนะคะ กล่องพวกนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ มันจะเป็นวิธีทำนะ โอเคค่ะ พอแกะออกมามันก็จะมีถาดให้นะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปทำถ้วยเบนโตะนะคะ นี่นะ อันนี้ก็อย่าเพิ่งทิ้งนะ เป็นพวกข้าวปั้นอะไรอย่างนี้นะ ก็จะมีซองนี้มาค่ะ เป็นซองสีฟ้า ซองสีส้ม สีเขียว สีชมพู สีส้ม แต่อันนี้คนละส้มกันนะคะ อันนี้จะเป็นส้มอันเล็ก แล้วก็อันนี้เป็นสีเทา สีน้ำตาล ก็มีซองเป็นเหมือนบีบวิปครีมค่ะ แล้วก็มีส้อม ก็มีถาดนะคะ ก่อนแรกเราก็ต้องมาตัดเจ้าตัวนี้ก่อนที่ตวงน้ำนะคะ นี่ได้มาแล้ว มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เขาบอกว่าให้หยิบซองสีเขียววันนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปตรงรูเห็ดตรงนี้นะคะ ใส่น้ำไป1ช้อนตวงค่ะ ค่ะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ 1ช้อนตวงค่ะ กล่องอาจจะตกกันนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้ส้อมนี่นะคะ คนเลยค่ะ ค่ะ พอคนเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าให้ใส่ซองสีส้มนะคะ ซองสีส้ม อันนี้นะ อันนี้นะ ใช่ค่ะ เป็นอันนี้ ก็อาจจะมีซองสีส้ม2อันอาจจะงงนิดนึง ก็ตัดเลยค่ะ ใส่ลงไปตรงนี้ค่ะ ตรงช่องนี้นะ ช่องนี้นะคะ ลงไปเลย ค่ะ แล้วก็ใช้น้ำนะคะ1ช้อนตวงค่ะ ช้อนตวงอันนี้ มันก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ คนเลยค่ะ คนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ ก็ ใช้ซองนี่สีชมพูอันนี้นะคะ นี่นะ เทลงไปในช่องนี้ค่ะ โอเคค่ะ เทน้ำไป1ช้อนตวงค่ะ นี่นะคะ แล้วก็คนเหมือนเดิมค่ะ อาจจะคนยากนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่า ให้ใช้ซองสีฟ้าอันใหญ่สุดนี่เลย นี่นะคะ ใส่ลงไปในช่องนี้นะคะ ช่องอันนี้นะ ค่ะเดี๋ยวมาใส่กัน ใส่น้ำไป2ช้อนค่ะ ค่ะ คนเลยนะคะ มันก็จะเป็นข้าวเหนียวนะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนคนเสร็จกันเลยนะคะ ค่ะ นี่นะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นก้อนๆเหมือนข้าวเหนียวเลย ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เขาบอกให้ปั้นเป็นก้อนค่ะ หยิบซองนี้เลยค่ะ หยิบซองนี้ขึ้นมาเลยนะคะ มันก็จะมีให้เทียบว่าปั้นขนาดเท่าไหร่ นี่นะ เห็นกันหรือเปล่า ค่ะ เดี๋ยวเราขอใช้กรรไกรตัด หน่อยนะคะ สักครู่นะคะ ก็เราตัดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาที่ปั้นได้อันนี้เลยนะ จะประมาณนี้ค่ะ ล้างมือด้วยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองก่อน โอเค เอาประมาณนี้ก็พอแล้ว นี่นะคะ เทียบลงไปตรงนี้ นี่เป็นหน้าแพนด้านะ เทียบดูสิ เอาอีกนิดนึงก็แล้วกัน โอเคค่ะ ได้แล้วนะ เป็นหน้าแพนด้าหนึ่งอัน ต่อไปเป็นหูแพนด้าสองอันนะคะ ได้แล้วหนึ่งอันนี่นะ ไม่ต้องให้มันกลมเป๊ะๆก็ได้ค่ะ หรือว่าอยากให้กลมก็ปั้นเอานะคะ ค่ะได้แล้ว ต่อไปค่ะ เขาบอกว่า ให้ทำอันนี้ด้วย ทำอะไรอะ ให้ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมอะค่ะ ทำไงนะ ค่ะ นี่ก็จะได้ไปแล้วนะคะ สามเหลี่ยม ค่ะ นี่นะ ก็จะเป็นทั้งหมด เป็นชิ้นส่วนทั้งหมดค่ะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าให้เทผงนี่ ทองสีเทานะ ใส่ลงไป ในนี้นะคะ ในนี้กับตรงนี้นะ ตรงนี้ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะ ตัดรูให้เล็กค่ะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลย ไป เทใส่นี้ก่อนนะคะ ใส่นี้ก่อนนะ โอ้โห แทบจะมองไม่เห็นกันเลยนะคะ เล็กเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ใส่ลงไปตรงนี้นะคะ ตรงตาค่ะ แป๊บนึงนะคะ เกลี่ยก่อน ค่ะ ก็นี่นะคะ เทใส่รูเรียบร้อยแล้วอาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะ เพราะมันเล็กรูเล็กมาก นี่เราก็เอาหน้าแพนด้านี่ที่เราทำไว้นะคะ นี่นะ มา ทับลงไปตรงหน้านี้เลย ชึบ ทิ้งมันไว้ก่อนไปแล้วกัน แล้วก็เอานี้นะคะ มาคลุกกันเลย คลุกกับเจ้าสีดำๆเนี่ย ได้แล้วนะคะ หูสีดำ ได้มาแล้วนะคะ ต่อค่ะ ต่อไปข้าวปั้น โอ้โห กดลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะ พอพักข้าวปั้นไว้แล้วก็มาดึงอันนี้ ได้แล้ว น่ารักมากนะคะ โอเค โอ้โห จานเปื้อนไปด้วย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ เป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไป เราต้องทำให้ครบทุกขั้นตอน ต่อไปค่ะ เอาเจ้าซองนี้ เห็นไหม ซองสีน้ำตาลนี่นะ ใส่ลงไปในรูนี้นะ รูนี้ นี่นะ ได้อย่างนี้ แล้วเขาบอกให้ใส่น้ำ1ช้อนค่ะ 1ช้อนตวงนั่นเอง โอเค เสร็จแล้วก็ใช้ส้อมคนค่ะ มันก็จะได้เป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะคะ ค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ ซองสุดท้ายเลย รีบตัดเลยนะคะ นี่นะคะ เทใส่ลงไปใน ที่เดิมค่ะ ซองนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ ค่ะ เขาบอกให้ใส่น้ำไป 2 ช้อน ตวงนี้นะคะ ค่ะ คนเลยค่ะ ค่ะ นี่นะก็ได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนวิปครีมเลย แล้วก็เหลืออยู่อย่างสุดท้ายคือ นี่เป็นซองอันนี้นะคะ ซองใส่วิปครีมนั่นเอง ค่ะ เราก็จะมาใส่วิปครีมกันเลยนะคะ เอาเจ้าตัวนี้ตักใส่เลยค่ะ ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะ ก็รีดให้มันไปอยู่ข้างล่างๆเลยนะ ใช่ค่ะ ได้อย่างนี้แล้ว ให้มันมาอยู่ตรงปลายถุงนะคะ รีดให้มันมาอยู่ตรงปลายถุงเลย ให้ปิดก่อน ค่ะ ต่อนะคะก็นี่ตัดตรงรูนะคะ ให้มัน อ้วนๆนิดนึงแต่ไม่ได้ต้องอ้วนมากนะคะ ตัดแล้วนะคะ แล้วก็บีบให้มันเป็นวิปครีมเลยค่ะ เดิน บีบตามใจฉันเลยนะคะ จริงๆมันต้องบีบใส่ถ้วยที่มันให้มานะคะ แต่ว่าคงทำไม่ทันแล้ว บีบให้หมดเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ไปดูตอนบีบเสร็จกันเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาชุดเบนโตะของเรา อาจจะไม่เหมือนในกล่องนะคะ แต่ว่าก็ใช้ได้เลยนะคะ ดู โอ้โห โอเคค่ะ อยากรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน อยากกินมานานแล้วค่ะ มันนี้ออกเปรี้ยวๆนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ